สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องอันดามาตามโค้งสุดท้ายของน้องอันดาวันนี้แม่อันดาไปรับน้องอันดาอยู่หน้าโรงเรียนพี่น้องเพิ่นหยิบลอตเตอรี่ให้แม่อันดาหนึ่งใบพี่น้องเฮาก็มาลุ้นกันว่าเพิ่นหยิบให้ตัวใดพี่น้องไปเลยค่ะ วันนี้จะมาตามโค้งสุดท้ายของน้องอันดานะคะ น้องอันดาเพิ่นก็เฮ็ดการบ้านทำอะไรคะลูก
การบ้าน
ทำการบ้านเหรอคะโอ้โหทำไมคุณครูมัดจุกให้สวยจังเลยอ่ะ ไหนดูจิ โอ้โหน่าจะเก๋ามาเลย ในการบ้านวันนี้มีตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
งู
ไหนงูให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูหน่อยสิ
งู
โอ้อาทำการบ้านให้เสร็จลูกแล้วแม่จะถามเลขเด้อลูกเด้อ พี่น้องเมื่อนี้แม่อันดาไปอัน ไปรับน้องเพิ่นอยู่โรงเรียนนะคะ รับน้องเพิ่นอยู่โรงเรียนแล้วทีนี้ ไปพอดีไปพ้อคนขายลอตเตอรี่มาจ้ะ เลยให้น้องเพิ่นหยิบลอตเตอรี่ให้ แม่น้องดาให้ให้น้องนาดาน่ะหยิบให้มาจ้ะแต่ว่าคนน้อยคนนี้ ก็ไปหยิบน้ำพี่น้องเอ้ยบ่ได้ บ่ได้ให้เพิ่นหยิบพี่น้องแต่ว่าบอกให้ผู้อันผู้ผู้พี่สาวไปหยิบพี่น้อง แต่ว่าผู้น้องไปหยิบพี่น้องเอ้ยได้มาใบหนึ่งบ่รู้ว่าสิเป็นเลข ชื่อเลขโชคเลขลาภบ่หรือจังใดนะพี่น้องก็เลยยังเอามาแบ่งแม่แม่ เอฟ ซี แม่จ้ะ ว่าน้องนาดาเพิ่นก็แม่นอยู่เด้จ้ะ ก็เลยบ่อยากให้ปล่อยผ่านเนาะจ้ะเนาะ น้องนาดาเพิ่นก็ เพื่อเพื่อ เพื่อเพิ่นให้โชคให้ให้ลาภเนาะแม่แม่เนาะ อากาศช่วงนี้ก็เย็นเย็นพี่น้องหนาวเลยเด้อขนาดหนาวเขาเนี่ยยังกินไอติมแม่แม่ เอฟ ซี เอ้ยบ่ให้กินก็กินคือเก่าคนน้อยนี่ วันนี้ไปโรงเรียนสนุกไหมคะ วันนี้คุณครูสอนอะไร
A B C D E F G
แล้วเอ บี ซี ดี เหรอโอ้โหสนุกไหมคะ
สนุก
อ่ะกินให้เสร็จกินให้เสร็จก่อนลูก กินให้เสร็จแล้วทำการบ้านนะลูกเด้อ แต่วันนี้แม่จะมาตามโค้งสุดท้ายแต่ว่าโค้งสุดท้ายพี่น้องเพิ่นหยิบลอตเตอรี่ให้ใบหนึ่งพี่น้องแม่อังดาตั้งใจให้น้องนาดา คุณพี่อันคนที่พี่พี่น้องหยิบให้คุณน้องไปหยิบก่อนพี่น้องเอ้ยได้มาใบหนึ่งพี่น้อง อันนี้คือคลิปแรกก็จะได้โอ้ยลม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 แห้งขนาดเลยแม่ ลมแห้งลมแห้ง นี่เด้อจ้ะอันนี้คลิปแรกของน้องอันดาพี่น้องน้องอันดาเพิ่นให้แปดหนึ่งหนึ่งแปด สองตัวหางเดียวเด้อจ้ะเด้อนี่เด้อพี่น้อง เน้นลางคนนะพี่น้องนี่อันนี้คือคลิปแรกของน้องอันดานะคะเป็นเลขไทยเลยพี่น้องเด้อหนึ่งธันวาคมหกแปดมื้อนี้พี่น้องเป็นยังแมวดาคือได้ตั้งกล้องพี่น้องตามโค้งสุดท้ายของน้องเพิ่นและเพิ่นหยิบลอตเตอรี่ให้แม่น้องดาใบหนึ่งพี่น้องเฮาก็เบิ่งนำกันว่าเพิ่นหยิบลอตเตอรี่ตัวใดพี่น้อง เลยค่ะ ทำการบ้านพี่น้องเด้อเพิ่นค่ะ น้องบ่เฮ็ดการบ้านพี่น้องลมลม ลมแห้งค่ะกระลูกเนาะหนาวพี่น้อง เสื้อแล้วเสื้อแขนยาวหนูทำไมถอดออกอะลูก
ร้อนไหม
หนูร้อนแล้ว ร้อนอะไรหนาวแล้วเนี่ย อ่ะทำทำให้มันเสร็จกับการบ้านอ่ะทำเสร็จพรุ่งนี้ไปโรงเรียนจะได้ไม่ต้องวุ่นวาย ทำให้มันเสร็จ เด้อพี่น้อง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 อันดาเพิ่นหยิบลอตเตอรี่ให้แม่น้องอันดาพี่น้องนี่ นี่เพิ่นเป็นคนหยิบพี่น้อง แม่น้องอันดาตั้งใจให้ ให้ผู้พี่พี่น้องไปหยิบ แต่ว่าผู้น้องแล่นก่อนพี่น้องไปหยิบได้ใบหนึ่งพี่น้อง ว่าน้องนาดาเพิ่นก็หยิบมาได้สองใบเด้อพี่น้องเด้อนะ นี่เด้อจ้านี่ ของน้องอันดาตามโค้งสุดท้ายหยิบลอตเตอรี่ให้แม่หนึ่งสามสองหนึ่งห้าเจ็ดเดี๋ยวแม่น้องดาสิลอกลงมาให้เบิ่งเด้อจ้า นี่ พอดีอันแม่ค้าเพิ่นมาขายอยู่หน้าโรงเรียนพอดีแม่จ้ะ ดีนี่แม่น้องดาได้มีโอกาสไปรับลูกมันจะรับก็เลยเห็นว่าเอออยากขอโชคขอลาภโดยเพิ่นหยิบลอตเตอรี่ให้พี่น้อง ผู้น้องหยิบลอตเตอรี่ได้หนึ่งสามสองหนึ่งห้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวแม่น้องดาสิคัดลอกออกมาเด้อจ้ะเด้อ
อยากกินอะไรลี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงหนึ่งสาม สองหนึ่ง ห้า อะไรคะ
อะไร
อยากกินเยลลี่เหรอคะเยลลี่ลูก เดี๋ยวค่อยกินเด้อลูกเด้อ
ปีเบอร์
นี่เด้อจ้าพี่น้อง น้องอันดาพี่น้องตามโค้งสุดท้ายน้องเพิ่นหยิบลอตเตอรี่ให้แม่น้องดาใบหนึ่งพี่น้องหนึ่งในนั้นพี่น้องเพิ่นหยิบมาหนึ่งสามสองหนึ่งห้าเจ็ดพี่น้องแมงดาตัดออกมาหนึ่งห้าเจ็ดพี่น้อง ถ้าสามตัวพี่น้องเนาะถ้าตัดตัวสองตัวกันหนึ่งสามสองหนึ่งห้าหนึ่งพี่น้องเออฮะนี่เด้อจ้าของน้อง น้องอันดาตามโค้งสุดท้ายนะคะคลิปแรกคุณน้องเพิ่นให้พี่น้องอันคลิปแรกน้องเพิ่นให้ ให้แปดหนึ่งเนาะพี่น้องให้แปดหนึ่งให้แปดหนึ่งหนึ่งแปด อันนี้คือคลิปแรกเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คลิปแรกของน้อง อันดาน้องอันดาเพิ่นให้แปดหนึ่งกับหนึ่งแปดเน้นล่างพี่น้อง นี่ต่อมาพี่น้องโค้งสุดท้ายพี่น้องโค้งสุดท้าย น้องเพิ่นจับลอตเตอรี่ให้ได้พี่น้องเด้อโค้งสุดท้ายนี่แม่น้องดาไปรับน้องเพิ่นอยู่หน้าโรงเรียนพี่น้องพอดีก็จะมาขายสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยน้องเพิ่นเลยก็หยิบให้มันหนึ่งใบพี่น้องเป็นหนึ่งสามสองหนึ่งห้าเจ็ดแม่น้องดาตัดออกมาหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งสามสองหนึ่งห้าเจ็ดพี่น้องเด้อแม่น้องดาตัดมาได้สำนีพี่น้องรู้ว่าแม่รู้ว่าแม่แม่น้องดาตัดถูกหรือตัดผิดพี่น้องแต่ว่าอยู่ในนี่พี่น้องอาจจะเป็นรางวัลได้รางวัลหนึ่งก็ได้เนาะพี่น้องเนาะบ่มีผู้ใดรู้พี่น้องอ่าแต่ว่าขับโชคดีก็คือเป็นรางวัลที่หนึ่งพี่น้อง <laughs> คิดเข้าข้างเจ้าของเนาะจ้ะเนาะ <laughs> คนเฮามันก็ต้องมีความหวังเนาะจ้ะเนาะ อย่าว่าแม่น้องดาเด้อพี่น้องความหวังคนเฮามันเนาะมันต้องมีความหวัง แต่ว่านี่ของน้องอันดาพี่น้องน้องอันดา คนหน่อยของแม่น้องดาเลยพี่น้องเนี่ยหน้าตาน้องอันดาจะเป็นอย่างนี้นะยิ้มหวานๆให้แม่ เอฟ ซี หน่อย หน้าตาอุ้ยหน้าเบลอเลย <laughs> เนี่ยเพิ่นก็ทำการบ้านพี่น้อง มันจะออกต้นมันจะออกบนหรือออกล่างเนี่ยลูกอ่ะอันดานะ
อ่า
ฮะ
บน
ออกบน จะมาไหมสามตัวเนี่ยจะมาไหมคะ
สามตัว
สามตัวตรงๆเลยเหรอโอ้โหให้มันออกลูกเด้อให้แม่ เอฟ ซี จะได้ ส่งค่า ขนมมาให้หนูไงลูก อืมพี่น้อง
รู้สึก
เลขคนไกลเด้อพี่น้องเลขเลขลอตเตอรี่เนาะพี่น้องเนาะโค้งสุดท้าย
นี่กับ
เพราะว่า เพิ่นก็หยิบให้เพิ่นหยิบให้ใบเดียวตัวเดียวพี่น้องเอ้ย
พาลีซี
วันนี้อาจจะเป็นรางวัลใดรางวัลหนึ่งก็ได้เนาะจ้ะเนาะ
อิมโบ เว วอเว วอวอ
ลมลมมาจ้ะแม่แม่
เว
เอฟ ซี เอ้ยหนาวคักอยู่นี่นะ
เอ นายแกม
ถ้าถ้าว่าถ้าบ่บ่บ่จำเป็นบ่อยากออกจากบ้านนะพี่น้องลมแห้งคักขี่รถไปใส่กันยากมายากมาจ้ะ
ี นาย
หนาวเบิ่งเด้อพุ่นน่ะลม ลมแห้งบักคัก
ชอบไปชอบไปโรงเรี
อ่าหนูชอบไปโรงเรียนเหรอคะ
ยน
หนูชอบไปชอบไปโรงเรียนนะ
สวัสดี
เด้อจ้ะของน้องอันดาเพิ่นจับลอตเตอรี่ให้แม่น้องนาดา
เจอมาแล้วมาทำได้เจอมาแล้วแล้วว่า
หนึ่งสามสอง หนึ่งห้าเจ็ดพี่น้องพี่น้องอาจจะเป็นรางวัลใดรางวัลหนึ่งก็ได้พี่น้องอาจจะเป็นเลขหน้า
เป็นแม่ รู้กัน ไม่จะลองมา
หรือเลขท้ายก็ได้เนาะ
ไม่จะลองมา
แคปหน้าจอพี่น้องเอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อน้องอันดาก็ได้
แต่แต่ พี่เราบอกพี่ซ้ำ ชื่อดา
โอ้โห
ลิงกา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 ลิง
อืมอ่ะ
ลิงกาลิงกาลิง กาลิงกาลิงกาลิงวอลฟอสีดามาโชติกาเจ เอตวะติกีบุดุสีดาดาดา สติกุมมุเตฮ่าบุญกุมเตฮ่าลิงกาลิงกา ยาว
จะเสร็จไหมคะการบ้านวันเนี้ย
ยังไม่เสร็จ
เนาะทำให้เสร็จเด้อลูกเด้อทำให้เสร็จแล้วใส่กระเป๋าให้เรียบร้อยพรุ่งนี้เช้าก็เอาไปให้ลงให้คุณครู ให้คุณครูนางตรวจนะลูกเด้อ
วาตู
อืมวันนี้มีเฮไหมคะ
มี
อ่า ไหนนะหน้ามันจะช่วยที่ลูกอืม